ตื่นแล้วครับ บุญมีตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วก็มารายงานตัวเลยครับ มารายงานตัวพร้อมกับที่นอนสวยๆครับ ใช่ไหมลูก มารายงานตัวพร้อมกับที่นอนสวยๆครับ วันนี้บุญมีรายงานตัวสั้นๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูดูน้องๆกินไผ่กันครับ ว่าจะอร่อยจะอร่อยแค่ไหน บุญมีน้องก็สบายดีนะคะ น้องสบายดีค่ะ แล้วก็ได้ที่นอนกว้างใหญ่ทีนี้เขา กิ้งได้เลยนะลูก เดี๋ยวถ้าวันไหนเขากิ้งโชว์แล้วก็เดี๋ยวแม่กิ่งจะถ่ายคลิปมาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ แต่ตอนนี้จะสะบัดหางโชว์เหรอลูกฮะ ฮะ บุญมีจะสะบัดหางโชว์ครับ งั้นก่อนจะไปดูน้องๆมาดูบุญมีสะบัดหางโชว์ก่อนนะครับ อ่าเร็วๆโชว์หางเร็ว เร็วๆโชว์หางมือเมื่อกี้สะบัดหน่อยนะคะ นี่เมื่อกี้สะบัดหน่อย พอดีเมื่อกี้แม่เพิ่งป้อนน้ำเสร็จนะคะ เพิ่งให้กินน้ำเสร็จ พอดีแม่เพิ่งเสร็จงานบ้าน วันนี้เสร็จงานบ้านแล้วก็ค่อยเนี่ยค่ะ ค่อยกลับมาดูเขาอีกรอบนึง ให้เขาอยู่กับพี่ถุงทอง ให้อยู่กับถุงทองใช่ไหมลูก ให้อยู่กับถุงทอง ตอนแรกก็สตูลก็อยู่ด้วยค่ะ แต่ตอนหลังก็เลยเอาสตูลเข้าไปข้างใน นางชอบอยู่ข้างในมากกว่าเนาะ อันเดี๋ยวไปดูน้องๆกินไผ่กันดีกว่านะครับ ค่ะ มาแล้วมาแล้ว มารวมตัวกันอีกแล้วค่ะ มาดูว่าวันนี้เด็กๆตระกูลทองรวมตัวกันทำอะไร เห็นไหมคะ แทบจะไม่เห็นเลยว่าเขารวมตัวทำอะไรกันค่ะ เพราะว่าปิดปิดมิดต้นเลยเนาะ ดูนะคะ อ่ะลูกสาวลูกสาวลูกสาวไม่กินนะคะ เพราะว่าลูกสาวไปกินในห้องทำงานของแม่แล้วค่ะ นางกินพอแล้ว นางก็เลยเข้ามาแล้วนางก็เลยไม่กิน เลยให้พี่ๆกินกันใช่ไหมลูก ฮะ ดูนะคะ กลุ่มนี้ที่เป็นกลุ่มใหญ่เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้เป็นต้นใหญ่ค่ะ พอดีเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานที่แม่กิ่งออกไปซื้ออาหาร แล้วก็แม่กิ่งก็ได้ซื้อไผ่มาให้ลูกๆด้วยค่ะ ซื้อไผ่มาให้ลูกๆด้วย แต่ทีนี้เมื่อวานนี้แม่กิ่งยังไม่เอาให้กิน เพราะเมื่อวานนี้เราให้กินขนมกันแล้ว เมื่อวานแม่กิ่งจะให้กินเป็นขนมกับปลาเส้น แล้วก็เลยไผ่ก็เลยเอาไว้ก่อน ก็เลยไปล้างอะไรไว้ แล้วพอวันนี้ก็เลยเอาไผ่มาให้กินค่ะ ดูนะคะ เวลารวมตัวกันที หมดไหมลูก มารวมตัวกันหมดไหมเนี่ย เหลือใคร เหลือใครยังไม่มา เหลือแม่สายลุงใช่ไหม เหลือแม่สายลุงยังไม่มานะคะ แล้วก็ถุงทองอยู่ที่ห้องทำงาน เพราะว่าเมื่อกี้แม่กิ่งก็มีเอาสตูลกับถุงทองเข้าไปไว้ที่ห้องทำงานค่ะ แล้วไผ่ก็อยู่ที่ห้องทำงานเนาะ เขาก็กินกันแล้ว แล้วพอกลุ่มนี้เนี่ยค่ะ กินกันอย่างอร่อยอร่อย เด็กหลังบ้านแม่กิ่งก็ให้กินนะคะ จริงๆเด็กหลังบ้านแม่กิ่งแม่กิ่งให้กินก่อน ก่อนกลุ่มในบ้านค่ะ ให้กินก่อนกลุ่มในบ้านเนาะ สตังค์พอแล้วเหรอลูก ฮะ แล้วน้ำก็เป็นน้ำเย็นๆนะคะ น้ำเย็นๆ พอดีวันนี้แม่มีไปซื้อน้ำแข็งมาได้ เพราะว่าทุกทีไปซื้อน้ำแข็งทีไรก็จะหมดทุกทีค่ะ ไม่ทันเขา แต่วันนี้ไปซื้อน้ำแข็งทัน ก็เลยเอาน้ำแข็งมาใส่ในตู้ ในตู้เอ่อ เอ่อ พัดลมไอเย็นเนาะ ในตู้พัดลมไอเย็น แล้วก็ใส่ตรงนี้ให้กับพวกเขาด้วยค่ะ ก็จะเป็นน้ำเย็น ให้พวกเขาได้กินกัน เนี่ยค่ะ อร่อยอร่อยมากเลย มีความสุขมากเลย โอ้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 ไม่กินเหรอลูก ทองอำไพนะคะ ทองอำไพ เนี่ยค่ะ นี่ทอง ทองมั่นนี่ลูก ไปเย็บเย็บได้ยังไง เดี๋ยวพอกินกันเสร็จ เดี๋ยวก็จะต้องมีการขย้อนกันนะคะ วันนี้แม่กิ่งก็เลยเอาแต่กวาดบ้านยังไม่ได้ถู เพราะว่าเดี๋ยวให้พวกเขากินและขย้อนเสร็จ เดี๋ยวแม่กิ่งค่อยถูทีเดียวค่ะ เดี๋ยวค่อยถูทีเดียวเนาะ บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้กันทุกทุกวัน ต้องถูพื้นฉ่ำๆให้ลูกๆได้นอนสบายตากพัดลมไอเย็นกันค่ะ บ้านเราตำแยแมวไม่ค่อยจะมีก็เนี่ยค่ะ อาศัยกินไผ่เอา แล้วก็เมื่อวานนี้แม่กิ่งไปซื้อไผ่ ไผ่เขาก็บอกว่า โตไม่ทัน ไผ่โตไม่ค่อยทันเลยค่ะ ช่วงนี้ แม่กิ่งก็เลยซื้อมาหก หกต้นค่ะ ซื้อมาหกต้น หกเจ็ดต้นประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณนี้ประมาณเจ็ดต้นเนาะ เพราะว่าบางส่วนก็ให้หลังบ้าน แล้วก็ให้ข้างใน แล้วก็มี มีต้นหนึ่งก็เอาไว้ที่ห้องทำงานค่ะ ต้นหนึ่งไว้ที่ห้องทำงาน ไผ่อ่อนๆ อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวแม่กิ่งจะลองดูนะคะ แม่กิ่งจะลองดูตัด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 ไผ่อะเดี๋ยวจะลองป้อนบุญมีดูนะคะ เดี๋ยวจะลองป้อนบุญมีว่าดูว่าเขาจะกินไหม เดี๋ยวจะตัดชิ้นเล็กๆลองดูค่ะ อะไรที่มันทำให้ลูกๆสบายตัวก็ทำค่ะ มีอย่างเดียวเพราะรักค่ะ เพราะรัก เลี้ยงพวกเขาแล้วก็รักพวกเขาทุกคน ถึงแม่กิ่งจะมีเวลาไม่เยอะ แต่ว่าแม่กิ่งก็ ทุกเช้าเนี่ยแม่กิ่งก็จะอุ้มลูกทุกคนนะคะ อุ้ม อุ้มทำอะไร อุ้มเช็ดขี้หูขี้ตาทุกคนค่ะ คือตื่นเช้ามาเนี่ยแม่กิ่งต้องทำละทุกคน แล้วก็ตอนเย็นอีกรอบนึงค่ะ ตอนเย็นอีกรอบนึง อุ้มแล้วก็เช็ด เพราะว่าถ้าเกิดเราเช็ดแบบนี้อุ้มมันก็จะไม่ ไม่ถนัดเนาะ มันไม่ถนัด เราก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกผูกพันกันมากค่ะ สำหรับแม่กิ่งกับลูกๆ เพราะว่าบางท่านอาจจะเห็นว่าทำไมลูกๆแม่กิ่ง ดูรักแม่จังเลย แล้วก็ดูแบบว่าไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่ ก็แม่กิ่งเชื่อว่าเป็นเพราะเราให้ความรักกับเขาค่ะ เป็นเพราะเราให้ความรักกับเขาทุกๆคน แล้วก็คนไหนที่มีปฏิกิริยาที่แบบว่าเกเร เรายิ่งต้องให้เขาค่ะ เพื่อที่ว่าจะลดความ ความเกเร เพราะเขา เขาอาจจะเป็นอาการนั้นอาจจะเป็นอาการที่เรียกร้องความสนใจก็ได้เนาะ บ้านไหนลองดูนะคะ บ้านไหนที่ลูกๆชอบทะเลาะกันอะ ลองดู ลองกอดเขาบ่อยๆ อุ้มเขาบ่อยๆ บอกรักเขาบ่อยๆค่ะ แล้วเขาจะลดความ ลดความ เอ่อ ความเซี้ยวลงมาเนาะ ความเกเรลงมา ที่สำคัญคือให้ความรักความเมตตากับเขาอะค่ะ ให้ความรักความเมตตากับเขา พวกเขาก็จะอยู่ด้วยกันได้ บางทีแม่กิ่งเห็นลูกๆเล่นกัน แม่กิ่งมีความสุขนะคะ เห็นพวกเขาเล่นกันหยอกกันกระนุ้งกระนิ่งอะไรอย่างเงี้ย บางทีแม่กิ่งก็ถ่ายไม่ทันค่ะ บางทีก็ถ่ายไม่ทันเนาะ หรือบางทีก็ยังไม่ได้ถ่ายแต่เขาเล่นกันแบบนั้น คือบางทีเราก็ไม่ได้มานั่งถ่ายทุกช็อตเหมือนกัน กับความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของลูกๆ ก็มีแต่แม่กิ่งนี่แหละที่ได้เห็นได้ชื่นชมความมุ้งมิ้งของลูก แม่กิ่งก็อิ่มเอมใจค่ะ อิ่มเอมใจที่เราเลี้ยงพวกเขามาและเห็นพวกเขารักกัน รักกันหยอกกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งค่ะ แต่ถ้าคนไหนที่มีเกเรกันขู่กันเดินเอาหัวชนใส่กันเนี่ย ก็ได้ยินเสียงแม่ก็หยุดกันอยู่นะคะ ก็คือหยุด เนี่ยค่ะ ใครว่าไม่เยอะใช่ไหมลูก สี่สิบห้าชีวิตครับ สี่สิบห้าชีวิตมีแต่วัยกำลังกินกำลังนอนทั้งนั้นเลยนะคะ วัยกำลังกินวัยกำลังโซนทั้งนั้นเลย เพราะว่ามีแต่แมวรุ่นๆทั้งนั้นเลยค่ะ บ้านแม่กิ่ง แมวที่อายุเกินสามปีมีแค่ไม่กี่ตัวเองนะคะ น่าจะมีใครมีแค่แม่ทองมา แม่ทองมาทองซับแล้วก็พวกพี่ทองทิวพวกนั้นนะคะ นอกนั้นซะส่วนใหญ่น่าจะอยู่ที่สามปีลงมาค่ะสองปีสองปีกว่าประมาณนี้ค่ะปีกว่าปีหนึ่งประมาณนี้ค่ะจะเยอะ เนี่ย มันก็เลยทำให้บ้านแม่กิ่งเอ่ออาหารเราจะเปลืองมากๆเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่ในวัยกำลังกิน ท่านใดเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็สนับสนุนอาหารมาให้แม่กิ่งกับลูกๆได้นะคะ อาหารสนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆตระกูลทองได้ค่ะ ว่าจะเป็นอาหารเปียกหรือว่าอาหารเม็ดค่ะหรือไม่ก็ทรายแมวก็ได้ค่ะทรายแมวก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเหมือนกันเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับบ้านเราเหมือนกันเนาะ ดูนะคะแต่ละคนแต่ละคนให้เห็นภาพกว้างว่าพวกเขากินกันอย่างอร่อยอร่อยหลังจากที่กินกันเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็มานั่งแต่งตัวให้กัน พี่ทองแท้กับทองมีนะคะ ทองแท้กับทองมีลูกแม่กำไลทองมาแต่งตัวให้กันพี่น้องเขา บางคนก็ยังกินไม่เสร็จ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆตระกูลทองให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รักและก็เอ็นดูเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ